นั่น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  ตัวเทิงนั่น
สามแล้ว ย่านเรา
เฮ็ดอีหยังก็ยังนี่
เอาสวัสดี FC เด้อพี่ล่ะคนเบิ่งมาหลายเด้อ 1,800 เด้อเบิ่งเยอะ
โอ้ย ไปไป
ขอบคุณครับผม
ตอนนี้ก็มีแต่
เอาเลยแล้ว
กรรมการใหญ่เพิ่นนั่งโต๊ะ
เอาเงินเอาเงิน เอาเงิน
อ้าว สวัสดี FC นั่นนี่เหรอปี
สวัสดี FC ครับผม วันนี้เป็นงานมงคล หลานสาวเอา
มื้อนี้
หลานสาวเอาผัวบ่
เออ
ผัวเอาเอาผัว
มื้อนี้งานแต่งหลานสาว พี่น้องป้องปายมา
เบิ่งซองให้เราแน่พอได้กดไลค์
เออ
แซ่บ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 พอได้เงินแน่ จักไลค์เขายูทูบมันจังไห้
เดี๋ยวแต่
มันแล้วแต่เลย บัดเฮากินได้กินดีๆ เขาบ่ทายได้ บัดลุงพลกินแบบทอดไข่แล้วเขาล่ะ
เออ เออ หมอนี่กับผู้ใหญ่บ้านปะคานี่ เออ แขกพิเศษมามื้อนี้
สำนั่น สำนั่นเลย
สำนั่นตัว
ดีๆ กว่านี้ก็มี
บุญมาต่างกันเนาะ
รวยบ่ลุงพล บ้านเขาเจ้าก็สร้างให้หมดเลย
โลกยังไปมิ้วแต่ละมิ้ว อินตลา
เมื่อเสิร์ฟคือรูปหล่อแท้ แม่ครัวฮุบเนี่ยเด้อ อ่ะ ติ๊ก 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 หวัดดี FC นะติ๊ก
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวมีแต่สวยๆ สาวๆ เออ นั่งเอาตีนกินนะเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งว่าแม่ครัวเฮ็ดหยังสู่กิน เออ โอ้ ลาบก็มี
โอ้ย มาถ่ายเอาไหนเอาตอนกินเขา
เออ พุ้นล่ะ แม่ครัวมีแต่ผู้สวยๆ เด้เนี่ย โอ้ย ผู้นายหลาย
แม่สิได้ให้
เออ เออ
สวยค่ะ
เออ
แย่งไปแน่น่ะ แย่งไปแน่น่ะ
โอ้ย ผู้ใดจะอยู่พุ่น เออ
แย่งมาทางนี้แน่ล่ะน่ะ
เออ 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 ครับผม ประเพณีบ้านเฮาเป็นแนวนี้ล่ะ เออ เราเขาเจ้ามากะหาข้าวสู่เขาเจ้ากิน
อันนั้นแกง
บักฮุ่งเฮิม ยายไก่ฝานบักฮุ่งเฮิม สาวสวยจากเมืองอุบลโอ้ FC
วลินค่ะ FC วลินค่ะ
เออมาจากเออ หูจัก หูจักดี อย่าเถียงกันเด้อครับอย่าหยุมตากันเด้อ
เอาสวยๆเด้อถึงมันตาบ่มือ
อ๋อมีแต่สาวๆสวยๆแม่ครัว
ต้มไหมเจ้าสวยนี่
ต้มอยู่หุ่นบักจักผู้นางมาทางนี้
เล่นบ่หวานก็ไว้เลยตอนนี้ เส้นทางไหนเลย
ครับบัดนี้ก็เป็นพิธี เอาค่าสินสอด ค่าสินสอดมา มอบให้ทาง เจ้าสาว ก็มี เป็นพ่อเป็นแม่
เขาจะบอกกัน
ทางเจ้าบ่าวและทางเจ้าสาว กำลังบอกกัน
บักนี่มาพี่
พ่อใหญ่
เอออยู่ไหนก็ตามมึงย่อมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นบ่ย่อดอกบอกกันไว้แล้ว
บอก
ให้พ่อใหญ่นี่ด้วยดิ
แม่จะเข้าตัว
เอา
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่แม่นบ่เอาไปพร้อมก็ว่ากันบัดนี้
เอาไปไว้หันเอาไว้นะ
มื้อนี้เป็นมื้อคือวัน ดี มาขอ นางว่างคาเท้า หน่อยขอถวยหลายขอไหว ตัวดีบ่ดีกะ ควรบ่ควรก็พูดแล้วแต่คนลงที่โพส ของที่นำมานี่ ขั้นเหลือให้ขึ้นมา ขั้นบ่พอให้ดองจกใส่
บ่แม่นว่าถามว่า โอ้ยบ่ถึงเนี่ย
ตัวเนาะเอา
เอารับที่บัด
ขันขอ
เอา
ขันขอได้ดิ
ขันขอแล้วก็สิเบิ่งซะก่อนขอมันมีหยังแหน่
เบิ่งซะก่อน
โอ้
มันมีบ่มันสิถึงบ่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ปากมันจังได๋เบิ่งก็ได้
เบิ่งซะก่อนเลย
ใจแล้วยกใส่ห้าง
นั่งนั่งนั่ง วิทย์นั่งนั่งมานี่
ปากบ่ได้
เอามาแต่แม่น้ำไฟก็ตาก
อยากให้ลุงสุด
นั่นล่ะเอามาที่ละน้ำเพิ่นน้ำเฮาบ่มี น้ำเฮาบ่มีมีแต่น้ำเพิ่น
เอาไม่ลุงสวนให้ผม
แม่นบ่น้ำตัวนี้ น้ำสีแม่เว้ย น้ำมันแม่เว้ย
มาฮอดแล้ว
น้ำมันแม่เว้ย น้ำจังซี่มันบ่แม่นเนาะเพิ่นก็บ่รับแล้วเอาน้ำมัน
พ่อแม่ของแกก็
น้ำเฮาแม่ เอาน้ำมาให้ เอาไง
มาเลย
ตั้งดีก็ได้
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง
เอาผู้ใหม่ในหน้า
โอ้ผู้นี้แล้ว
บ่ชักสิผู้นี้
ผู้นี้คอยเป็นน้อง เป็นน้องพ่อจะเบาได้
ผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้นี่
เอาบ่หมู่เจ้าจังไงเฮ็ดจังไดเอาผู้จังได
เพิ่นว่าจังไดเอาไว้น้ำ
สิเอาผู้จังได
เอาผู้นี้มา
โอ้ยไอ้สวนแล้วบอกไม่ทันหรอกกับผมนี่แหละ
ผู้นี้เป็นเคยเพิ่นผู้นี้
คอยนี่เราเป็นโคตร
แม่ผู้นี้ละ
บ่มันโคตรกันนะบ่อยากให้มันออกมานะ
ว่าบาดนี้ข่อยบ่เป็นหยังคนใหม่บาดนี้
ทำพิธีทำพิธี
แห้งมันแห้งเหนียว
ผมเป็นผู้บอกเด้อ
บอกมา
รู้แล้วทำพิธีครับ
ขาดค่าน้ำว่างค่าข้าวนี่เขาเจ้าได้กันแล้ว
มีแต่เสียว่า
จับจับ
โอ้
ให้ตกลงซะก่อน
ลูกเจ้าสาวมาหากันแล้ว
ผมก็ ผมจะฟังเออ
ผู้เจ้ามาบ่บอกแต่
ขาดขาหน้า
ว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เออจังซั่น
ฟังมาพ่อใหญ่นุ่ม
ขาดขาหน้าไว้ยังไงลูก ขาหน้านี่เป็นเงิน250,999ท่องอีก2 บาทนี่ที่มาว่างมื้อนี้
เขาจะฟังเนี่ย
บ่จักแต่บ่ผมก็บ่จักเดี๋ยว
คือพ่อใหญ่นี่เว้าคันมันเกินกันเอาขึ้น
ทั้งหมดนี่
ถ้ามันขาดเอาตืม
ขอถวยหลายบอกเขาไว้แล้วบอกใส่ถูกแล้ว
นี่กูเนี่ยน่าบับ
อยู่นี่200,000
เอาแล้วแล้วจบ
โอเค เอาว่างไว้แล้วหาหมื่นบ่ โอเคเอาสิพ่อลูก คาดคานั่งไว้ทั้งเบิดนี่250,999ทอง2 บาท บาทนี่เพิ่นว่างไว้แล้วมัดจำไว้แล้ว50,000มื้อนี้เอามาว่าง200,999กับทอง2 บาท
เอาไว้หา
เนี่ย
หามือนี่ที่ไหน
50,000ก็อยู่นี่บ่
ม่วนว่าจำไว้กันจำอยู่บ่เขาบ่ได้จำอยู่น้ำกันนี่บ่